มันต้นเป็นพืชที่สามารถสร้างรายรับแก่ประชาชน แต่พร้อมกันนั้น ก็เป็นสาเหตุของการบุกรุกป่าสงวน และหลายคนก็ว่าเป็นพืชเฮ็ดให้ดินทรุดโทรมไว แต่เฮาจะเฮ็ดให้การปลูกมันต้นมีความยืนยงได้แนวใด ในปี 2013 นั้น องค์การอาหารและการกสิกรรมสากลหรือ FAO ได้ประกาศว่า มันต้นแม่นพืชแห่งศตวรรษที่ 21 ย้อนมีความสำคัญทางเศรษฐกิจและปลูกง่าย สามารถปลูกได้เกือบหมดทุกสภาพดิน ความต้องการมันต้นในทั่วโลกแม่นเพิ่มสูงขึ้นนับมื้อ มูลค่าการซื้อขายมันต้นในปี 2022 แม่น 175 ตื้อดอลลาร์ เพิ่มมาเป็น 163 ตื้อดอลลาร์ในปี 2023 และคาดว่าภายในปี 2032 มูลค่าการซื้อขายมันต้นในทั่วโลกจะมีมูลค่าสูงถึง 254 ตื้อดอลลาร์ ซึ่งความต้องการนี้แม่นมีทุกทวีปในทั่วโลก โดยเฉพาะทวีปเออรปที่เอามันต้นไปเฮ็ดอาหารกินลิ้น ส่วนผสมของเบียร์และอื่นๆ ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเฮาก็เช่นกัน ความต้องการมันต้นแม่นเพิ่มสูงขึ้น ที่พวกเฮามีตลาดจำหน่ายเกือบว่าบ่อั้น โดยเฉพาะส่งออกไปสาธารณรัฐประชาชนจีน ไทย และเวียดนาม ใน 5 เดือนของปี 2023 นี้ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสามารถสร้างรายรับจากมันต้นได้ฮอด 408 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างรายรับแก่ประชาชนหลายพอสมควร แนวใดก็ตามการปลูกมันต้นปัจจุบันแม่นมีรายได้ แต่เสียสภาพแวดล้อม ป่าไม้ดงนาถูกถากถางจนเป่าแปน บางทีรายได้ที่เป็นเงินสดนั้น สมเทียบกับการสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ของสภาพแวดล้อม ป่าไม้ที่เป็นบ่อนเพิงพา เครื่องป่าของดงหล่อเลี้ยงประชาชนมาหลายเช่นคน อาจจะบ่คุ้มค่าก็เป็นได้ แต่มีหลายบทเรียนและทางเลือกที่พวกเขาสามารถที่จะเฮ็ดให้การปลูกมันต้นยืนยงได้ บุริมสิทธิ์ที่ฮีบฮ้อนที่สุดของรัฐบาลในปัจจุบัน ก็คือการจัดสรรที่ดินป่าไม้ ปักหลักหมายขอบเขตของที่ดินป่าไม้ โดยเฉพาะที่ดินนอนใน 3 ประเภทป่าเช่น ป่าป้องกัน ป่าสงวน และป่าผลิต เพราะในระยะที่ผ่านมาแม่นประชาชนได้ถากถางป่าไม้ในขอบเขตป่าสงวนเพื่อปลูกมันต้น บางกรณีก็แม่นจงใจ แต่มีบางกรณีแม่นย้อนความบ่ฮู้ขอบเขตชายแดน อันได้เฮ็ดให้ป่าสงวนหลายแห่งโดยเฉพาะภาคกลางและภาคใต้สูญเสียหลายพันเฮกตาร์ สิ่งทั้งหมดนี้รัฐบาลกำลังสุมใส่หีบฮ้อนแก้ไข บางเขตก็สามารถแก้ไขได้โดยพื้นฐานแล้ว แต่ยังหลายเขตที่ต้องได้สุมใส่ ซึ่งสิ่งดังกล่าวนั้นอาจบ่แม่นจุดประสงค์เพื่อกีดกั้นการสร้างเศรษฐกิจครอบครัวของประชาชน แต่เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพในการสุมใช้ที่ดินตามทิศสีเขียวยืนยง นอกนั้น การส่งเสริมทางด้านเทคนิควิชาการแม่นความจำเป็นอย่างรีบด่วนเช่นกัน ประชาชนเกือบ 90% ที่ปลูกมันต้นในประเทศเฮาบ่ได้มีความรู้ทางด้านวิชาการที่ลึกซึ้งในการบริหารจัดการระยะยาว นับแต่การคัดเลือกแนวพันธุ์ การเบิ่งแยงรักษา การรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดิน แต่ปัจจุบันก็เห็นว่า ศูนย์ค้นคว้ากสิกรรมและป่าไม้กำลังสุมใส่การพัฒนาแนวพันธุ์ที่มีความทนทานต่อพยาธิและให้ผลผลิตหลาย ซึ่งการค้นคว้าเป็นเวียกสำคัญและจำเป็นที่ต้องได้ลงทุนใส่ เพื่อที่จะเฮ็ดให้การปลูกมันต้นในประเทศเฮามีความยืนยง หลายประเทศที่ส่งออกผลิตภัณฑ์แห้งมันต้นระดับต้นๆของโลกเช่นไทย หลายชุมชนประเทศเพิ่นก็ได้ปลูกมันต้นในเนื้อที่เก่านั้นมาเป็นเวลาหลายสิบปี ผ่านการบำรุงรักษาคุณภาพที่ดินเป็นระยะ ซึ่งพวกเฮาก็สามารถเรียนรู้นำ ทั้งหมดนั้นก็เพื่อแนใส่เฮ็ดให้การปลูกมันต้นของลาวมีความยืนยง สามารถสร้างรายรับแก่ประชาชน ในขณะที่ป่าไม้และสภาพแวดล้อมก็ได้มีการปกปักรักษาที่ดี บทความโดยหมึกบ่แห้ง